ฉันมาทำอะไรที่นี่อ่ะแล้วลุกลุก อ้าวว้าวไหนกระเป๋ากระเป๋าอยู่ไหนกระเป๋า เงินมีไหมเงินมีไหม อ้าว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  ไม่ต้องไปที่นู่นไม่เอาไม่ไป มานี่ไปแล้ว bye bye ก่อน bye bye ก่อน ลาก่อนไม่ใช่เผือก พ่อไม่ได้เสือก โอ้ยอ้า ไหนตาตาอยู่ไหนตา ใครชื่อดานี้ยกมือขึ้น แล้ว ใครชื่อดานี้ยกมือขึ้นแล้ว ใครชื่อดานี้ยกมือขึ้นแล้วยกมือก่อน อ้าวเล่นอะไรในกระเป๋ากระเป๋าอยู่ไหนกระเป๋า ไหนมีเปล่ากระเป๋ามีเปล่า มีไหมมีไหมดูก่อนดูก่อนมีเปล่าอย่าไปเออ มีไหมมีไหมดูกระเป๋ามีไหม กระเป๋ามีเปล่าดูดูดู ดูก่อนดูก่อนมีเปล่ากระเป๋าดู อามาขายของครับเนี่ย ไม่อยากอยู่กับแม่อย่าตามพ่อมาครับ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมคลิปของผมจนจบ ฝากเพจผมด้วยนะคะ dewa Energy ขอบคุณครับ